การฆ่าเชื้อจำเป็นไหมสำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน โควิด สิบเก้า กำลังถูกจัดเข้าสู่โรคประจำถิ่น แต่ยอดผู้ติดเชื้อและยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สถิติของผู้ติดเชื้อที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่จำนวนที่แท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุที่มีโอกาสติดเชื้อได้มากกว่า และอาจเกิดอาการรุนแรงจนเกิดการเสียชีวิตได้ หรือเมื่อหายจากอาการโควิดแล้ว ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะสามารถเป็นลองโควิดได้ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะต้องกักตัวยาวนานกว่า เจ็ดถึงสิบ วัน หรือบางครั้งถ้าเป็นสายพันธุ์ที่หนักก็อาจจะต้องกักตัวถึง สิบสี่ วัน เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งสุขภาพ ยิ่งแย่ไปกว่านั้น เมื่อหายจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังสามารถเป็นลองโควิดได้อีกด้วย อาการที่พบส่วนใหญ่ของลองโควิดนั้น ก็จะมีการไอเรื้อรัง อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย อ่อนแรง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ ตามข้อ ผมร่วง จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นรับรสไม่ค่อยจะได้ สมองล้า ความจำแย่ สมาธิสั้น นอนไม่หลับ หายใจลำบาก หายใจผิดปกติ มีภาวะซึมเศร้า โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อ จะมีอาการใดอาการหนึ่ง โดยอาจจะมีอาการยาวนานกว่า สี่ สัปดาห์ แม้ว่าจะหายจากโควิด สิบเก้า มานานกว่า หนึ่ง เดือนแล้วก็ตาม โควิด สิบเก้า มีหลากหลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์เป็นเชื้อโรคที่ร้ายแรง อาการหนักสามารถลงปอดได้ ส่วนบางสายพันธุ์ก็จะมีอาการที่เบากว่า แต่ก็แพร่กระจายเชื้อได้เร็วกว่า โควิด สิบเก้า เป็นไวรัสขนาดเล็ก สามารถลอยในอากาศได้นาน และสามารถติดตามจุดสัมผัสต่างๆ เพียงแค่ผู้ติดเชื้อไอ และอากาศนั้นลอยเข้าไปสู่ในแอร์ ก็สามารถแพร่กระจายเชื้อต่างๆได้อย่างง่ายดาย การหมั่นล้างมือหรือการฉีดพ่นแอลกอฮอล์อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป ดังนั้นการฆ่าเชื้อในอากาศจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้เกิดการปกป้องและครอบคลุมทั้งระบบ มากำจัดฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส และแบคทีเรียอย่างมีประสิทธิภาพ โดยน้ำยาฆ่าเชื้อ CHEMGENE เอช แอล ดี โฟร์ เอช จากประเทศอังกฤษ กำจัดฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียได้หลากหลายชนิด ผ่านการรับรองจากสถาบันทั้งในและต่างประเทศ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อผ่านเครื่องพ่นละอองฝอยแอโรฟอก ละอองฝอยขนาดเล็กต่ำกว่า สามสิบ ไมครอน ลอยในอากาศได้นาน สิบถึงสิบห้า นาที ได้รับรองมาตรฐานจากสถาบันทั้งในและต่างประเทศ หรือนำน้ำยาฆ่าเชื้อ CHEMGENE เอช แอล ดี โฟร์ เอช ใส่ฟอกกี้ ฉีดพ่นและเช็ดถูตามจุดสัมผัสต่างๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส และแบคทีเรีย จะไม่สามารถทำอะไรให้แก่ตัวคุณและคนที่คุณรักได้อีกต่อไป สั่งซื้อโทร ศูนย์สอง สี่สามเก้า เจ็ดสองแปดเก้า หรือแอดไลน์ ENRICH FOGGER